เพราะว่าคนผีเข้านั่นน่ะคันว่าขาดสติร้อยเปอร์เซ็นต์ผีเข้าบ่ได้ดอกบ่ว่าแต่เทวดาโคตรเทวดาก็เข้าบ่ได้ นอกจากผู้นั้นสิขาดสติร้อยเปอร์เซ็นต์ผีจังสิเข้าได้ แม่นบ่บาดน่ะ นั่นล่ะ เพราะฉะนั้นกันเสียพระพุทธเจ้าเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสอนเฮา สอนลงไป บำเพ็ญทาน ผลที่ได้รับก็คือเจ้าของกับครอบครัวกับบริวารบำเพ็ญศีลผลที่ได้รับก็คือเจ้าของกับครอบครัวและบริวาร เนี่ย ไผสิมาเฮ็ดให้หมอส่งเขาก็ว่าเจ้าต้องเจ้าตอนนี้เจ้ามีกรรมเด้อเจ้าต้องแก้อันนั้นแต่งอันนี้ค่ายเท่านี้คันเจ้าไปเฮ็ดจังซี่เจ้าสิเป็นจังซั่นจังซี่เฮ็ดนำเขาเหมือดมันย่าน แต่เป็นหยังบ่เชื่อพระพุทธเจ้าให้นี่แสดงว่าเขาเชื่อคนที่ขาดสติร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะมันเป็นจังซั่นเพราะฉะนั้น แนวทางจิตให้มันแน่นคือมั่นคงนั้น เฮาเชื่อเหตุเชื่อผล อย่าไปเสียคนตาบอดอย่าไปเสียคนขาดสติร้อยเปอร์เซ็นต์ ซุมื้อมีแต่คนขาดสติร้อยเปอร์เซ็นต์มาต้มคนตาบอด เขาส่งบึบบึบบึบ <laughs> องค์ลงมาสั่นเทพลงเจ้าว่าเทพอีหยังแล้วเนาะเจ้าว่าองค์อีหยังแล้ว มีตั้งแต่ตัวเฮาอย่างเดียวนั่นน่ะ เฮาเหมือนอิสรภาพในความคิดเขาว่าอันใดเสียเหมือนเฮาคิดเองบ่ได้เลยเพราะเฮาย่าน เพราะอิหยังเพราะเฮาอยากอีกแล้วบัดนี้อยากได้นั่นอยากได้นี่ ต้องเฮ็ดนำเขา แต่พระพุทธเจ้าบ่มีความ บ่มีความยืนข้อเสนอแห่งความย่านและความอยาก พระพุทธเจ้าสอนเหตุและผล สอนเหตุและผล สองพัน กว่าปีมาแล้วยังสมบูรณ์อยู่ เจริญรุ่งเรือง หลวงพ่ออยากให้เข้าใจเรื่องเหตุเรื่องผลบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เฮาดีได้เท่าเฮาเองดอก บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เฮาชั่วได้เท่าเฮาเองดอกอย่าไปโทษอย่างอื่น คันว่าวันนี้เป็นวันธงชัยวันมงคล หลวงพ่อเกิดมาห้าสิบกว่าปีแล้วเกือบหกสิบแล้ว ตะเวนก็ขึ้นทางตะวันออกมาลงตะเวนตกอยู่จังเสีย จักว่ามือใดมันมือมงคล คันเขาว่าวันนี้เป็นวันมงคลวันธงชัย คันเฮาไปเฮ็ดซัวเด้ มันก็เป็นวันอัปมงคลสำหรับเราแม่นบ่ตา เออนั่นแหละ มันเป็นน้ำวันบ่บัดเนี่ยมันเป็นน้ำคนมันเป็นน้ำเฮาล่ะมันบ่เป็นน้ำมือน้ำวันน้ำเดือนน้ำปีดอกคันเขาว่าวันนี้เป็นวันอัปปีวันเสนียดจังไรวันอัปมงคล คันเฮาทำดีแล้วว่ามันก็เป็นวันมงคลสำหรับเรา